สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกับ EP โคโลคาเซีย แล้วก็ไม้ด่างประกายดาวค่ะ
โคโล จ้า
ค่ะ ก็เพจก็บอนสีริมคลอง Facebook ส่วนตัวก็จะเป็นคมเพชรนาวินโพธิ์ทอง เบอร์โทรศัพท์กับเบอร์ไลน์ก็ 0968309417 ค่ะ
เริ่มที่ต้นไหนดี
เริ่มเลยค่ะที่ต้นนี้เลยค่ะ
ต้นนี้เลย
ต้นนี้เดวิลโคค่ะ
เด
เดวิลโค ตัวนี้ก็จะเป็นสีออกเขียวๆดำๆ แล้วก็มีลาวาตรงกลางไหล
ค่ะ
ใบนี้นี่สวยเลย
ออกโทนม่วงๆเนาะ
ใช่ค่ะ ออกม่วงๆ ตัวนี้มีลูกจำหน่ายน่าจะถ้าจำหน่ายได้เลยมี2ต้น แต่ว่าถ้า
ตัดสดใช่ไหมคะ
ตัดสดค่ะ ถ้าตัดสดหน่อนี้อยู่ที่100บาทค่ะ
หน่อบักใหญ่
ใช่ค่ะ
<laughs> หน่อใหญ่
ไซส์นี้ก็ได้ 100เหมือนกัน
ค่ะ อ่ะ
แต่
ใครโทรมาก่อน
ก็ได้ใหญ่เลย
ได้ใหญ่เลยนะคะ
หรือว่าถ้าอยากโทรมาก่อนแต่อยากได้เล็ก <laughs> ก็จะได้
<laughs> แล้วแต่เลยนะคะว่าจะเลือกแบบไหนเนาะ โอ้โห
โอเค แต่ว่าถ้ารออีกสักพักหนึ่งก็จะมี
ไหล
ไหลเต็มเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ Queen of Phoenix ค่ะ
Queen of Phoenix
Phoenix ใช่ค่ะ
ไม่อยากย้ำชื่อเท่าไหร่กลัวพูดเพี้ยน <laughs> ค่ะ
<laughs> ต้นนี้ ตัดสดอยู่ที่ 80 บาทแล้วกัน
ตัดสด
ใช่ค่ะ
80 นะคะ
ใช่ Pinky Heart ค่ะต้นนี้
Pinky Heart
ใช่ค่ะ เจอทรงมันจะเป็นรูปหัวใจ แต่ลาวาก็จะไม่ไหล
ค่ะ
นี่ใบแรกเขาจะเป็นสีประมาณนี้ก่อน
เหมือนลาวาจะสิ้นสุดประมาณนี้เนาะเขาจะไม่ลงมาแบบจนสุดใบ
ใช่ค่ะ ใช่ จะไม่สุดเกิน
ค่ะ
ต้นนี้ไซส์มันจะไม่ค่อยใหญ่ค่ะ
ค่ะ
อยู่ที่ 80 บาท
80 บาทตัดสดเนาะ
ใช่ค่ะ ต้นนี้ จำชื่อไม่ได้ แต่ว่า EP ก่อนนะจำได้อยู่นะ บอกชื่อไปแล้ว
ไม้ใหม่ใช่ไหม
แต่ว่าลืม ใช่ใหม่กว่าพวกมิลกี้เวย์
ค่ะ
ค่ะ อันนี้จำชื่อไม่ได้ แต่ว่ามันจะเหลืองแล้วก็สุดใบ ไม่เปลี่ยนสีต้นเนี้ย นึกชื่อไม่ออกอ่ะ
นึกชื่อไม่ออกรู้แต่ว่าสวยเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ แบ่งหน่ออยู่ที่ 80 บาท
80 ค่ะ
ใช่ค่ะ
สวยๆเลย
80 ต้นนี้พิงค์ซัฟไฟร์ค่ะ
พิงซัฟไฟร์
เป็นเลมอนด่างขาว
ด่างขาวเนาะ
ใช่ค่ะ ก็จะมี ถ้าเขาแก่มากระดูกเขาจะเป็นสีชมพู
ค่ะ
ตรงที่มันเป็นด่างขาว ต้นนี้แบ่งอยู่ที่ หน่อละ 100 บาทค่ะไปตัดสด
หน่อละ 100ตัดสดนะคะ
ใช่ค่ะ เน้นตัดสดอย่างเดียว
จ้า
โอเค มาแล้วกลุ่มตรงนี้จะเป็นไลท์พิล่าค่ะ เป็นไม้เปลี่ยนสี
สวยจังเลย
ตัวนี้ยังสวยอยู่
ค่ะ
แต่ว่าถ้าตอนเลี้ยงเขาเรียกอะไรวัยสาว ต้นจะใหญ่มาก ใช่ค่ะ เพราะรอบที่แล้วต้นมันจะใหญ่กว่านี้
ค่ะ
ตอนนี้เริ่มเป็นวัยแม่เฒ่า
<laughs> เริ่มแก่ตัวแล้ว
ใช่ค่ะก็อยู่ที่หน่อละ 80 บาทตัดสด
ตัดสด 80 นะคะ
ใช่ค่ะ เปลี่ยนสีนะจากเหลืองกลายเป็นแดง
สวยมาก
นี่ตรงนี้ก็จะแดงหน่อย
ซื้อไปแบบหลายๆต้นเนาะเอาไปปลูกแบบ
ใช่ทำกอ
เป็นกอแบบนี้สวยเลยนะคะ
เป็นกอก็จะสวย อันนี้อินฟอร์นอลค่ะ
โทนแบบหน้าเข้มๆนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็ลาวาไหลสีชมพูแดง
แรกๆเขาจะเป็นสีนี้ใช่ไหม
ๆ ใช่ค่ะ แรกๆจะเป็นสีนี้
อ๋อค่ะ
บางทีอาจจะเป็นสีเหลือง แล้วก็จะเปลี่ยนมาเป็นสีนี้
เข้มขึ้นแบบนี้สวยมาก
ใช่ค่ะ แล้วถ้าเข้มสุดก็น่าจะเป็นเซตนี้เนาะ
ค่ะ
เนี่ยก็จะเข้มอย่างนี้เลย
หน้ายับยับแล้วแบบโอ้โหลาวาก็สีแบบสวยมากตัดกันเนาะ
ใช่ค่ะ ยิ่งโดนแดดไปยิ่งเงาแวบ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 โอเค อันนี้มีนอ
เนาะ
ใช่ค่ะ มีน่าจะเหลืออยู่แค่5หน่อ
มีไม่เยอะนะคะ
ใช่ค่ะ แบ่งอยู่ที่หน่อละ150 บาทค่ะ
150นะคะไซส์ใหญ่ๆโตๆเลย
ใช่ลาวาเริ่มมาแล้ว
เดี๋ยวเขาจะสวยเหมือนแม่เขาแน่นอน
ใช่ค่ะ แต่ต้องใช้เวลาหน่อยนะ
ค่ะ
ต้นนี้ Redemption ค่ะ ต้นแก่ลาวาจะใหญ่มาก ใหญ่แบบว่าใหญ่ที่สุดเลยมั้ง
สวยเนาะ
Redemption ค่ะ ใช่ นี่ อันนี้ต้นเขายังโตไม่เต็มที่นะคะ
โทนเข้ม
อุ้ยแล้วดูเงาวาบเลยอะ
ใบเงา
ในกล้องเห็นหรือเปล่า แวบเลย
กล้องอาจจะไม่สวยเท่าของจริงนะคะ
สวยแล้วก็
แบ่งเท่าไหร
หน่อละ200ค่ะ
หน่อละ200เนาะ
ให้พิเศษช่องนี้เลยค่ะ
จ้า
หน่อละ200ต้นนี้เป็นไม้อินโดค่ะ จำชื่อไม่ได้เช่นกัน ต้นเนี้ยเป็นกำมะหยี่แล้วก็ออกม่วงๆเนาะ ตัวกำมะหยี่เขา
ใบ ใช่ใบเป็นกำมะหยี่
แล้วก็ไส้กลางก็ออกม่วงๆชมพูชมพูเหมือนกัน
ค่ะ อันนี้ใบจะไม่เงานะคะ จะเป็นแบบกำมะหยี
ใช่ค่ะเป็นกำมะหยี่
่
ตัวนี้น่าจะมีลูกแบ่งน่าจะได้แค่2หน่อ
ค่ะ
อยู่ที่ราคา 190 บาท
190นะคะ
ใช่ค่ะ มีประมาณ2หน่อโอเค
ค่ะ
ส่วนต้นนี้เป็นบอนนาค่ะ แต่ว่าเป็นลูกผสมหนูผสมเอง
บอนนานะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้สวยเนาะ มีทั้งมีขาวข้างในแล้วก็เขียวอ่อนไหม
สวย
แล้วก็เหลืองเหรอเพราะว่าสีมันปนกับสีเขียวเนาะ
เหลือง ใช่
โอเค ต้นนี้ก็จะมีลูก ถ้าเป็นไซส์เนี้ยตัดสดอยู่ที่ 350 บาท
350 ไซส์ใหญ่นะคะ
ใช่ค่ะ นี่ก็ 350 บาทเหมือนกัน
ด่างจึ้งจึ้งหน้าสวยๆ
สวยแล้วก็มาที่ต้นนี้ ต้นนี้ก็เป็นลูกบอนนาเหมือนกันแต่ว่าน่าจะได้พ่อมาเยอะมั้ง
ลูกบอลนา
เลยใบดำ แต่ว่าทรงใบต้นใหญ่มาก อันนี้อยู่ที่
โทนแบบ
โทนออกดำๆเขียวๆไหม
เขียวๆค่ะ
ยังมีสีเขียวขี้ไม้อยู่
ไม่แบบว่าดำสนิทเนาะ
ใช่ค่ะแต่ว่าทรงใบเขาจะ
เนี่ย พอโดนแดดยิ่งสวยเลย
ไอ้นี่เลย นะครับ
มันก็ต่างกัน
ใช่ค่ะถ้าอันนี้ ตัดอยู่ที่80 บาทพอ
80นะคะไซส์นี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่เลยค่ะไซส์ข้างล่างเนี่ยเลยทั้งหมดเนี่ยเลย80 บาท
ไซส์ใหญ่ๆเลยลูกๆของเขา
ตอนนี้อโลห้าค่ะ
อะโลห้า
ใช่ค่ะ
โอ้โหไม้ในตำนานเลยนะเนี่ย
ใช่รอบที่แล้วเกลี้ยงเลย
ค่ะ
รอบนี้มาใหม่อีกแล้วเป็นกระดูกเรืองแสงแล้วก็
ค่ะ
ผิวเป็นสีดำเนาะออกดำแล้วก็เรืองแสง
สวย ค่ะ
แต่ไม่ใช่เรืองแสงแบบว่าตอนกลางคืนเรืองแสงนะแต่ว่าถึงเงาเกี่ยวนะแล้วก็ตัวเก่าก็พวกโมจิโต้
มันจะเงา
ฟาโล เมาอีซันไลท์ ละไวลาวาอะไรมิลกี้เวย์อะไรพวกนี้ยังมีอยู่นะคะตัดสดอยู่ที่20
<laughs> ค่ะ
บาทรวมถึงต้นนี้ด้วยก็ตัดสด20 บาทเหมือนกัน
ค่ะอันนี้จะเป็นไม้กระแสเมื่อปี64ตัวเดิมๆยังมีนะคะ
ใช่ค่ะ ยังมีอยู่
อาจจะไม่ได้พาดูครบทุกตัว
ใช่ค่ะเพราะว่าแดดร้อน
ถามมาได้ <laughs> ดู
<laughs> วีนแล้ว
ตอนนี้น้องนิวเปียกหมดแล้วนะคะ
<laughs> ยิ่งกว่าอาบน้ำ
ค่ะ
โอเค ตอนนี้ ยังไม่มีลูกจำหน่ายนะอันนี้จะเป็นลูกไม้ที่สวนผสมเองใช่ค่ะไว้รอดูลาวาว่าลาวาเขาจะใหญ่หรือเปล่า
ลูกไม้ค่ะ ค่ะ
แต่ออกไปแนวทรงนี้เนาะ พิงกี้ฮาร์ดเมื่อกี้เนี้ยที่ลาวาดูไม่เยอะแต่ว่าเราก็ไม่แน่
คล้ายกัน ใช่
ว่าโตมาแล้วลาวาเขาจะใหญ่ไหม
มีความคล้ายกัน
ใช่ค่ะต้นนี้ก็เป็นลูกไม้เหมือนกันแต่ว่าต้นเนี้ยมีจำหน่าย
ลูกไม้นะคะ
น่าจะอยู่หน่อละ100แล้วกัน
100นะคะลูกๆของเขา
ใช่ค่ะ คล้ายๆไลท์พิล่าเนาะน่าจะเป็นมาจากทางไลท์พิล่านั่นแหละ
สวย เขาจะ สีนี้ก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วก็ถึงไป
แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นนี่
ใช่แต่ใบออกแลดูไม่เงามาก
ค่ะ
แต่ก็ยังหนูว่าน่าโตมาอาจจะเงาก็ได้นะแต่ว่าใบเขาจะเข้มเขียวเขาจะเข้มเลย
ค่ะ โทนเขียวเข้มนะคะ
ใช่ค่ะ
เอาไป ปลูกแบบเยอะๆเนาะเป็นกอยิ่งสวยเลย
เป็นกอเนาะ เป็นกอจะสวย เป็นรั้วบ้านแต่ว่าต้องขยันรดน้ำหน่อยพวกนี้ชอบน้ำมากค่ะ
ค่ะ ชอบน้ำชอบแดดแดดร้อยได้เนาะ
แดดร้อยได้แต่ว่าน้ำก็ต้องเยอะเช่นกัน
ค่ะ น้ำห้ามขาด
ใช่ต้นนี้ ก็จะเป็นลูกไม้เหมือนกันค่ะ
ลูกไม้ค่ะ
ตอน ใบอ่อนก็จะเป็นแบบนี้แต่ตัวเนี้ยยังไม่ confirm ว่าจะมีลาวาไหมแต่ว่าคล้ายจะมีลาวามา
ค่ะ
พอใบอ่อนเขาจะเขียวนะแต่พอใบแก่เม็ดเขาจะขึ้น
จะออกโทนแบบนี้
ใช่ค่ะเม็ดเขาจะขึ้น
ค่ะ
เม็ดก็จะขึ้นแต่ว่าไม่แน่ใจว่ามันจะมีลาวาไหม แต่ขายไปในนามยังไม่มีลาวาแล้วกันเพราะที่ ใบอ่อนเลยจะเป็นสีเขียวนะแล้วพอใบแก่ถึงจะเป็นสีนี้
สีอันนี้คือใบแก่ของเขานะคะ
ใช่ค่ะลายก็จะขึ้น
ค่ะ
ตัดสดอยู่ที่100 บาทค่ะ
ตัดสด100ค่ะ
ใช่ บางทีมันก็จะดูเหมือนธรรมดาเนาะแต่พอโตขึ้นมาอย่างเงี้ย
ค่ะ หน้าจะออกมีเม็ด
จะมี ใช่ค่ะเม็ดขึ้น มีด่างขึ้น
ค่ะ
ต้นนี้ก็ ลูกไม้ค่ะ
ลูกไม้
ลูกไม้แต่ว่าทรงใบใหญ่มาก
ใบใหญ่จัง
มากตัวเนี้ย
ใบใหญ่มาก
โครงก็ใหญ่ด้วย ต้นนี้ยังไม่มีแบ่งนะคะ
ค่ะ
นี่ลาวาเริ่มมาแล้วเดี๋ยวรอลุ้น หน้ารอบหน้าลาวาจะมาเต็มหรือเปล่า ต้องรอลุ้นอีกที
ลูกไม้
แล้วก็ถัดมาก็จะเป็น ตัวนี้ เป็นลูกไม้เหมือนกัน
ลูกไม้นะคะ
ลาวากำลังจะมา
ค่ะ
ถ้าใครผสมเนาะแล้วก็อยากรู้ว่าลาวาจะมาไม่มาดูที่ตรงกลางเขาจะมีเหมือนแรงเงาไหมอย่างเงี้ย มันจะดูคนละสีกัน
ค่ะ
ตรงเนี้ยมันจะด้านๆเป็นเหมือนกำมะหยี่แสดงว่าลาวากำลังมา ต้องรอลุ้นอีกทีหนึ่ง ต้นนี้ก็ ถ้าใครอยากร่วมลุ้นด้วยก็ได้200 บาท
200 ค่ะ
ใช่ค่ะ
ตัดสด 200
น่าจะมีแค่2 ต้นเนี้ย
จ้า
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นพวกสตาร์ไมล์แล้วก็ อะไร
แล้วก็อะไรอะไรเอ่ย
อ่ะแล้วก็อ่ะ ต้องกลับไปดูคลิปเก่า
<laughs> แม่ค้าจำชื่อบ่ได้
ใช่แต่ว่าแคปมา
ค่ะ
ก็เป็นกลุ่มสตาร์ไมล์แหละอ่ะ อันนี้จะไปตัดสดอยู่ที่50 บาททั้งหมดเลยใช่ค่ะ
50 นะคะ นี่เลยเอาไปปลูกเป็นกอ
เนี่ยอย่างเงี้ย ลักษณะแบบนี้
คือสวยมาก
อุ้ยใบนี้สวย
สวยอยู่เป็นกอกอ
แต่เปลี่ยนสีเหมือนกันนะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็จะเป็นสีชมพูเหมือนกัน
ถ้าเขาแก่เขาจะเปลี่ยนส
เนี่ย ใช่ค่ะก็ปลูกเป็นแนวอย่างเงี้ยเลยเนาะ
ี
ตัวนี้ก็คะกันหลายตัว
ค่ะ
ก็จะมีนี่ มีแอบซุ่มอยู่ก็มีลายพิล่าอยู่ในนี้ด้วย
เอาไปทำเป็นรั้วได้เลยสวย
ใช่ค่ะ แต่ต้องการน้ำหน่อย
น้ำห้ามขาดนะคะโคโลชอบน้ำ
ใช่ค่ะ นี่อ๋อนึกออกแล้ว Sunshine Day
ซันซันชายเด
ใช่ค่ะ
ย์
Sunshine Day พวกนี้ก็ไม้เปลี่ยนสี50
ค่ะ
บาทเหมือนกันค่ะ
นี่ตัวเก่า
และแอบซุ่มมิลกี้เวย์
ค่ะตัวเก่าๆก็มีนะคะที่เคยเป็นกระแสปี 64
ใช่ค่ะ
สอบถามเข้ามาได้เลยเนาะ
แต่ว่าบางคนเขาบอกว่าหัวไปทำขนมได้นะ
อ้าวเหรอ
อ่า แต่ก็ไม่แน่
ต้องลอง ต้องลองนะคะ
มีนี่อีก โมจิโต
โมจิโต้ไม้ในตำนาน
้ นี่ ถ้าใครขี้เกียจรดน้ำเดินสายยางอย่างนี้เลยค่ะ
อ๋อเดิน
แล้วก็ให้น้ำหยดเลย
เดินสายแบบนี้ให้น้ำ
ใช่ค่ะให้น้ำหยด
ค่ะ
จ๊กจ๊กจ๊กแจ๊ก
เขาก็จะบอกว่าชุ่ม
ใช่ค่ะเราก็ไม่ต้องรดแล้วแต่ฝั่งนี้หนูก็สบายไปหนึ่ง
ชื่น ค่ะ
นี่อันนี้ก็ นี่หน้านี้ก็สวย Sunshine Day
Sunshine Day นะคะ
ใช่ค่ะ
สวยมากๆเลย
ใช่แต่ตัดสดอยู่50 บาทตัวเก่าก็20 บาท
จ้า
โอเคต้นนี้ก็เป็นลูกไม้เหมือนกันค่ะ
ลูกไม้
ใช่ต้นนี้หนูว่าลาวาน่าจะคล้ายรีเดมชั่น
สวยจังเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้เหมือนลาวาจะใหญ่ อันนี้ยังเป็นลูกอยู่นะ
ค่ะ
ยังไซส์ยังไม่ใหญ่หนูว่าลาวามาใหญ่แน่
ค่ะ
ถ้าอันนี้อยู่ที่ 450 บาท
450ค่ะ
ใช่ค่ะ เป็นต้นเล็กนะ ตัดสดเล็กนะ
ตัดสด
ใช่ค่ะ ไม่ใช่ต้นนี้นะ
จ้า
ไปตัดสดมาแล้วก็ขยับมาตัวนี้แววดีอยู่เหมือนกันนะ อันนี้ก็ราคา ว้าว 450 บาทค่ะ
450ไซส์จะเล็กกว่านี้นะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นแค่ตัวอย่าง
ตัวอย่าง
ใช่
ใครชอบต้นไหนก็แคปมาได้เลย
ใช่ค่ะ มาสอบถามได้
อุ้ยชอบอันนี
ส่วนตัว้นี้
อะไรเอ่ย
ทีแรกเขาจะออกเหลืองดำเนาะ แล้วเขาจะเปลี่ยนสีเป็นสีชมพู
ไม่เหมือนชาวบ้านเลย
ตัวนี้จะไอ้นี่หน่อย ตัวนี้อยู่ที่ 650 บาท แต่เป็นต้นเล็กนะ แต่ตอนนี้หมดนะ
มีชื่อไหมคะ
รอจดชื่อ
ไม้ของน้องนิวเองใช่ไหมอุ้ยมันแปลกเพื่อนอะ
ใช่ค่ะ อันนี้รอจดชื่อ
ลักษณะใบไม่เหมือนชาวบ้านนะคะแล้วก็ แปลกแปลกใหม่เลย
เพราะว่าเขาจะไอ้นี่เนาะ อันนี้ก็จะเป็นทรงนี้มา
ใช่ น่ารักดีหก
นี่
โอ้ยยังไม่มีจำนวน
ใช่ แต่ว่าที่ขายอยู่ 650 บาท
ค่ะแต่ว่าจับจองเข้ามาได้เนาะแต่ว่ายังไม่มีจำนวนขาย
ใช่ค่ะ บอกราคาคร่าวๆไว้ก่อน
ค่ะใครอยากได้ก็ติดตามน้องนิวไว้เนาะ
ได้เลย
แปลกใหม่แปลกแบบไม่ซ้ำกับต้นอื่นนะคะ
สวย สวยใช่ใช่ ยังต้นอื่นก็ยังลาวาแล้วก็ทรง่ใบยังยาวๆ
ใช
อันนี้ทรงแบบว่าไอ้นี่เลย
ใช่ ทรงใบจะน่ารัก
ใช่ อันนี้ก็เหมือนกัน รอลุ้น
กลุ่มนี้ก็จะเป็นไม้ ที่ผสมเองซะส่วนใหญ่นะคะ
เป็นลูกไม้ใช่ค่ะ อันนี้ก็รอลุ้นหน้า
ลูกไม้
แต่เขาเริ่มมาแล้ว นี่ปึ๊บ
ค่ะ
รอลุ้นอีกทีน่าจะรอบหน้าแหละ จะได้เห็นหน้า
ค่ะ
หน้าอาจจะเต็ม บางทีลูกไม้เนาะ มันจะมาช้า อย่างอันนี้ก็หน้าคล้ายๆเดิม แต่มันเป็นลูกไม้เนาะ
ค่ะ
แล้วก็เอามาลองดู
บางทีเขาอาจจะได้เชื้อแม่เชื้อพ่อ
เอา มาแอบเปิดดู มาลาวาสวยอยู
ค่ะ
่ อันเนี้ยน่าจะมีแบ่งเยอะอยู่
ไหลก็มี
ใช่ค่ะ อยู่ที่ละ100แล้วกัน
100 บาทมีทั้งไหลทั้งต้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
หน่อนะคะ
100
ไหนๆก็ขายแล้วขายยกสวนเลยขายทุกอย่างเลยอันนี้คือ
มา ใช่ค่ะ บัวด่าง
โอ
มั้นมีหลายพันธุ์นะ
มีบัวด่างด้วย
อันเนี้ยน่าจะ Painted Lady จะสีชมพู
ค่ะ
อันเนี้ยจะเป็นสีชมพูขาวแต่อันเนี้ยสีเหลืองเนี่ยหนูไม่แน่ใจว่าหนูซื้อมา2ตัวแล้วอีกตัวหนึ่งมันตายไป
ค่ะ
รอดมาแค่พันเดียว น่าจะเป็นเหลืองอะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละ
ค่ะ
ก็มีจำหน่ายอยู่หนูขายอยู่ที่150บาท
ใครอยากได้ก็
แต่ว่าเป็นต้นเล็กนะ ตอนนี้น่าจะมีแค่สีเหลือง
ค่ะ
สีเหลืองมีแบ่งอยู่150บาท มีอยู่ประมาณ3ต้น แต่ว่ามันจะเป็นส่ง เชิงห่อตุ้มแหละ ห่อ
ห่อหัวมันใช่ไหม
ใช่ค่ะ ห่อหัวแล้วก็ใช้กระดาษทิชชู่พัน
ค่ะ
แล้วก็ชุบน้ำ
ค่ะ
ใช่
ใครอยากได้สอบถามเข้ามาได้นะคะบัวก็ขายค่ะ
ใช่ ตอนนี้มีแต่ด่างเหลืองนะ
จ้า
ตอนนี้จันดำด่างค่ะ
จันดำด่าง
ใช่ วันนี้มีลูกมาจำหน่ายด้วยนะคะ ลูกถ้าเป็นโอ้ ต้นนี้
ว้ายตายแล้วดู
เนี่ยดูจากข้างบนไม่ค่อยด่าง
โอ้โห เปิดใบ
เปิดใบนี้มา
จึงมาก
เอาไปเลย 1,900
1,900
ใช่ค่ะ 1,900 แต่ว่าถ้าย่อมยาวลงมาก็จะเป็น ต้นนี้ ด่างก็จะน้อยหน่อย
ค่ะ
แต่ว่าใบใหม่ก็ไม่แน่
ใบใหม่ ใบใหม่น่าจะจึ้งอยู่
อันนี้ให้ 1,400 ค่ะ
1,400
ใช่ค่ะ 1,400 แล้วก็อันนี้มันจะเล็กหน่อย
ค่ะ เล็กแต่ด่าง
1,400 ค่ะ
1,400
ใช่ค่ะ โอ้ด่าง
ด่าง
ลากอันนี้ละ
ค่ะ
ลากมาแล้ว 1,400 แล้วก็ถ้าอยู่ในนี้ เดี๋ยวหนูเช็คก่อน ถ้าด่างน้อยก็อาจจะ 1,400
ค่ะ
แต่ว่าฝากหนูชำได้ไม่น่าจะต้องตัดสดเท่าไหร่
ลูกๆต้องให้รากเดินก่อน
เดี๋ยวหนูชำให้ใช่ค่ะ
ก็จะเป็นลูกของต้นนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ แต่ถ้าเป็นต้นนี้ก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ 1,900 แล้วกัน
อื้อหือ
ถ้าเป็นสีนี้เลยอ่ะ
สวย สวยมาก
เนี่ยถ้าอย่างเงี้ย 1,900 หนูมีสำรองที่ชำอยู่ตอนนี้มีอยู่ต้นหนึ่งที่ลักด่างเขาจะเป็นแบบนี้เลย
ค่ะ อันนี้ให้โฟกัสต้นลูกนะคะต้นแม่ไม่ต้อง <laughs> เราเลี้ยงแบบ
ต้นแม่ยานะน่าสงสาร ปิดเลย
ธรรมชาตินะเนาะต้องมีบ้าง
นี่ค่ะ
ใครอยากได้แคปเลยนะคะต้นลูกของเขา
สีทะลุกล้องสดๆขวักพระพรหมค่ะ
สวยมาก กวักพระพรหม
ใช่ขวักพระพรหมด่างใบบนอาจจะไม่ด่างเอาติดด่างแล้วกันอันใบนี้ด่างกับใบนี้ด่างให้ราคา180
ค่ะ
บาท
180นะคะ
และก็แถม
<laughs>
ทอฝัน
โอ้โห
ใช่ไหม
ได้องค์หญิงไปด้วย
ได้ องค์หญิงไปด้วย
จ้า
180 บาทเนาะ
180ค่ะ
ใช่ค่ะนี่ก็เป็นช้างขาว
ช้างขาว
ใช่ช้างขาว
คุณแม่ทำไมลูกดกจัง
ดูสิโอ้เยอะมากเลยอะ
หน่อไหนดีแคปเลยแคปเลย
โอ้ยเยอะมาก
<laughs>
หน่อละ100 บาทแล้วกัน
อื้อหือเก็บไว้เถอะเผื่อวันหนึ่งกระแสมันมาไม่มีใครรู้ว่าจะมาตอนไหนใช่ไหม
เอ อใช่ก็ไม่แน่แต่100เนาะมันก็น่ารักอยู่
อ๋อเผื่อมา ใช่ น่ารักค่ะ
ลายโอ้ยอันนี้ลายสวยเลยอะ
น่ารักอะ
100ว้ายตัวนี้ใหญ่
หน่อเต็มกอเลย
อันนี้ก็100เหมือนกัน
จ้าราคาเท่ากันเลยช้างขาว
ค่ะ ใช่ ต่อไปก็มา เสน่ห์จันทร์ประกายดาวค่ะ
ประกายดาวนะคะ
สีชมพู
เปิดหน้าชมพูแบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะนี่ ลายแม่ โอ้ยอันนี้เริ่มมากายแล้ว
ถ้าใบแบบนี้เขาจะกลายนะคะ
ใช่ค่ะ ก็จะมีแบ่งหน่อถ้าเป็นไซส์หน่อจะอยู่ประมาณเนี้ย ขายอยู่ที่150 บาท
150
ใช่ค่ะแต่เป็นตัดสดนะ
โอ้โห หน่อใหญ่
ตัดสดหนูก็จะห่อด้วยกาบมะพร้าวแช่น้ำไปให้
ตัดสดนะคะ ค่ะ
แล้วก็ไปถึงเราก็อบ อาจจะไม่อบแต่ว่าเราใช้ถาดรองน้ำแล้วก็อย่าเพิ่งตากแดด
ให้เขาฟื้นตัวก่อน
ใช่ค่ะ ไซส์นี้จะอยู่150 บาท
150ค่ะ
ใช่ บางต้นก็ถ้าช่วงเนี้ยของมันมีน้อยก็อาจจะได้เล็กไปบ้างแต่ว่าติดชมพู
ค่ะ
โอเค แล้วถ้าเป็นไซส์ย่อมลงมา ก็จะเป็นไซส์ประมาณนี้
ไซส์น่ารักมากอันนี้นะคะ
ใช่ค่ะเนี่ย ไซส์นี้
ด่างแล้วด้วยนะคะ
ด่างทุกต้น เนี่ย จุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บ 79 บาท
ก็ 79 บาท
แต่เป็นห่อตุ้มนะ เพราะว่าราคาน่ารักเนาะ
จ้า
แต่ว่าถ้าใครอยากให้ส่งกระถางก็เดี๋ยวคิดอีกละ อาจจะบวกเพิ่มค่าส่ง
ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึง แต่ 79 นี้ให้เป็นห่อตุ้ม
ต่อรองกันได้
ใช่ค่ะ
น่ารักจัง
นี่ ไซส์นี้ 79 ดู ด่างทุกต้นเลยนะ แอะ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 
<laughs> มีกบตัวใหญ่ด้วยเมื่อกี้ ลูกๆก็จะแบ่งจากแม่ๆของเขาที่เราอยู่ในบ่อปูนอันนี้แหละเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ มีหลายแม่ โอ้แล้วก็ไซส์นี้ก็เท่ากัน 79
79 อุ้ยเปิดหน้าชมพูมาแล้วนะคะ
อ่ะ อันเนี้ยอ่ะ เพียงท่านส่งมาบอกเราว่าต้องการ
<laughs>
79 คะกันไป
ค่ะ
อาจจะมีคะกันบ้าง อาจจะเป็นแต่ผลสุดท้ายแล้วตอนโตมาก็จะเป็นด่างชมพูหมดทุกต้น
เหมือนที่อยู่ในกระถางนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ในเขาเรียกว่ากระถางบ่อปูน
หรือว่าจะเป็นบุษราคำเหลือง
<laughs> แปลงร่างเป็นบุษราคำนะคะ
ใช่ค่ะ เนี่ยดูชมพูสวย
มีแบบไซส์ตั้งแม่ไหม
ต้นนี้ก็ได้ค่ะ อ่ะ เท่าไหร่คะต้นนี้ 650 บาทไปอ่ะ เฮาไม่ได้อีกเหรอ650 บาทอ่ะ ไซส์นี้เลย650 บาท อยากกันงาม
ต่อรองราคาไม่ลงนะไม่ลงตัว
อ่ะ
เท่าไหร่ดี
650 บาท
เขาจะออกเป็นแนวกลายแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ เริ่มกลายแล้ว
ใบเขาก็เปิดหน้าชมพูสวยมาก
เจ้าของวีนแล้วตอนนี้
แอบขาย ต้องเบาๆนะคะ แอบขาย
โอเค อันนี้สุวรรณภูมิด่างค่ะ เป็นอโกนิมา
อโกนิมา
ใช่ค่ะ เป็นตัวสุวรรณภูมิด่าง
สุวรรณภูมิด่าง
ใช่ค่ะ วันนี้ก็มีแบ่งแต่ว่าอาจจะด่างบ้างไม่ด่างบ้าง นี่ค่ะ ไซส์นี้ โอ้ด่างอยู่
ชำไว้แล้ว
ชำแล้วอันนี้เอาแถมต้นเล็กด้วย
ค่ะ
แต่ต้นเล็กเผือกไม่ต้องสนใจมัน นี่อันนี้ด่างแล้วนะ
สุวรรณภูมิด่าง
ใช่ค่ะ ไซส์นี้อยู่180 บาท
180 นะคะ
ใช่ค่ะ ไซส์นี้ก็180 บาทเหมือนกัน
180
อันนี้ก็จะด่างน้อยหน่อย
ค่ะ
แต่ว่าถ้าขยับขึ้นมาเป็นไซส์นี้ ก็อยู่250 บาท โอ้แต่อันนี้ด่างเยอะเนี่ย
250
ตัวเนี้ย ด่างเยอะกว่า250 บาท
จ้ามีไซส์ใหญ่ไซส์เล็กนะคะเลือกได้เลย
ใช่ค่ะ ใช่ หายากนะ
สุวรรณภูมิ
อันนี้ อัญมณี3สีค่ะ
อัญมณี3สีนะคะ
ใช่อันนี้ต้นแม่ แต่สามารถตัดได้
ตัดชำ
ใช่ค่ะ อันนี้กระถางนี้ให้อยู่ที่350 บาทแล้วกัน
350อุ้ยแต่ก่อน
ใช่ค่ะได้กี่ต้นเนี่ย 1 2 3 4 5 ต้น
ปี64ราคาโอ้โห เป็นพันเลยต้นเล็กๆเป็นพัน
ตอนซื้อก็ ได้อยู่
เนี่ยไซส์เนี้ย
ถ้าไซส์นี้ ถ้ากลุ่มไซส์นี้ให้อยู่ที่ราคา สัก150 บาทเนาะกำลังน่ารัก
150นะคะ
โอเค นี่
อัญมณี
3สีค่ะ
3 สีนะคะ
ให้อยู่ที่ราคา150 บาท
จ้า
แล้วก็โอกินาวาค่ะ
โอกินาวา
ใช่ ไซส์นี้อยู่ต้นละ79 บาทเหมือนกัน
79นะคะ
79ห่อตุ้มนะ
ขอตุ้มด่างสวยๆ
ใช่ค่ะ อันนี้แล้วก็มาต่อที่ใบเลื่อยด่างค่ะ ใบเลื่อยด่างอยู่ที่150 บาท
ใบเลื่อยด่างนะคะ 150
ใช่ค่ะ มีอยู่ประมาณ 5-6 กระถาง นี่ ใบเลื่อยด่าง
ใบเลื่อยด่างจ้า
โอเค ห่อตุ้ม
ห่อตุ้มนะคะ
150 บาท แล้วก็มีช้างเหลือง 1 ต้น
ช้างเหลือง
ใช่ค่ะ ด่างสวยมาก100 บาทเหมือนกันค่ะต้นนี้
100 จ้ามีแค่ต้นเดียวนะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นวายกิกิค่ะ เป็นโคโลคาเซีย แต่ว่าไซส์มันจะต้นไม่สูง
ค่ะ
วายกิกิ
วายกิกิ
ใช่ค่ะก็จะเปลี่ยนสีเหมือนกัน
ชื่อน่ารัก เปลี่ยนสีนะคะเวลาเขาแก่เนาะ
ใช่ ใช่ อุ้ยแต่ใบแรกสวยเนาะ สีเหลือง
จ้า
ก็จะแบ่งหน่อนี้อยู่ที่100 บาท
แบ่งหนอ 100 ค่ะ
ใช่ค่ะ ไซส์นี้ก็100ไปตัดสดนะ
จ้า ตัดสด
มาแล้วก็ตัดสดนะ แล้วอันนี้จะเป็นดำเงา เป็นลูกไม้ค่ะ
ลูกไม้ใบดำ
ใช่ค่ะดำแล้วก็เงาเนาะ
ดำเงาจ้า
อยู่ที่80 บาทค่ะ
80 บาทนะคะตัดสด
ตัดสดนะนี่ ก็จะได้เป็นไซส์นี้เลย
ไซส์ใหญ่ๆเลยจ้า
ใช่ค่ะ80 บาท มาแล้วเราก็กระเถิบมาที่นี่ ปึ๊บ อันนี้ก็ออก
เขียวไหม
เขียวอมดำเนาะ
เนาะ
แต่ว่าก็เงาเหมือนกัน
ค่ะใบเงา
ใช่ อันนี้แบ่งอยู่ที่50 บาทพอค่ะ
50นะคะ
เพราะต้นยังไม่ใหญ่มาก
นี่เลยไซส์
ใช่ค่ะ
ลูกๆของเขา
ค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นฟิโรกอริออซัมค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีตัดสดเป็นยอดค่ะ อยู่ที่ยอดละ150 บาท
150 ตัดสดนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ นี่ กลุ่มนี้นี่ กระดูกเขาก็จะสีออกเงินเนาะออกเขาเรียกขาวเงิน
ค่ะ
แล้วก็พื้นเขียวกำมะหยี่
เอาไปปลูกประดับสวนเนาะ
ใบเงาแวบเลยใช่ค่ะ ค่ะ แล้ววันนี้ก็จบ EP ที่2แล้ว
จบแล้วจริง <laughs>
ใช่ค่ะ แล้วก็วันนี้ก็จะเป็นพวกโคโลคาเซีย แล้วก็ไม้ด่าง แล้วก็ประกายดาว
ค่ะมีไม้หลายๆตัวเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใครสนใจต้นไหนติดต่อน้องนิวได้ที่ช่องทางไหนบ้างคะ
ก็มีเพจ Facebook ก็บอนสีริมคลอง แล้วก็ Facebook ส่วนตัวคมเพชรนาวินโพทอง แล้วก็ LINE แล้วก็เบอร์โทร 0968309417 ค่ะ
สามารถโทรแล้วก็แอดไลน์ได้เลยนะคะพิกัดอยู่ไหนนะคะฝากอีกครั้ง
ใช่ค่ะ พิกัดอยู่ที่ 427 หมู่ 15 ตำบลทุ่งพญา อำเภอสนามชัยเขตค่ะ แล้วก็ค้นหา Google Map ได้ก็เป็นบอนสีริมคลอง
ค่ะโคโลส่วนใหญ่จะเป็นตัดสดนะคะ
ใช่ค่ะเป็นตัดสด แล้วก็รอบนี้ไหมเราก็เป็นเน้นห่อตุ้มเนาะเพราะว่าได้ประหยัดค่าส่งด้วย
อยากได้ จ้า ค่ะสนใจต้นไหนก็ทักหาน้องนิวเลยนะคะ
ได้เลยค่ะ
EP ต่อไปเป็นอะไร
EP ต่อไปเดี๋ยวเราลุ้นแล้วกันว่าอีกกี่เดือน
<laughs> โอเค
ถ้าของหมดก็หลายเดือนหน่อย
ค่ะ โอเคขอบคุณน้องนิวมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
โอเค ค่ะขอบคุณค่ะ